กลับแล้วครับผมกับ Noob to Pro EP 3 EP 4 ด้วยไอ้เหี้ยแต่ว่านั่นแหละ <laughs> มาก็สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้เราอยู่ในเกม Anime Adventure นะครับกับรหัส Noob to Pro นะครับทุกอย่างในรหัสตรงนี้นะฮะเหมือนกับ EP ที่แล้วเป๊ะเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเลยนะครับผมก็ใครที่อยากดูสดๆเลยนะครับผมรับประกันว่าสนุกกว่านะครับแนะนำให้มาดูในไลฟ์นะครับแต่ว่าถ้าใครอยากดูในเวอร์ชันที่มันย่อยแล้วก็ดูในคลิปแบบนี้แหละนะครับผมซึ่งไอเวอร์ชันที่เป็นคลิปเนี่ยมันก็จะถูกตัดออกไปเยอะหน่อยนะครับถ้าอยากมาดูความรั่วความปัญญาอ่อนนะฮะมาดูในไลฟ์นะครับผมโอเคก็ ดูจากตู้นี้แล้วผมไม่รู้นะครับว่าตัวกลางมันเก่งไหมนะฮะแต่มันคือตัวใหม่นะครับผมก็เอ้ยซะหน่อยนะเอ้ย Noob to Pro เด็กเขาไม่สนความรู้อะไรเหี้ยเขาแค่อยากมาดูกูสุ่มตัวเฉยใช่ไหม ตู้นี้เราคงไม่กดนะเพราะกดไม่ได้อยู่แล้วแต่จริงๆเราไปกดได้นะแต่ดูจากลักษณะแต่ละตัวแล้วนี่มันไม่ใช่แนวผมอะเด็เก่งไม่เก่งไม่รู้นะฮะตู้นี้แม่งก็ไม่น่ากดด้วยถ้ากูได้ legendary เป็นไอ้เหี้ยโกคูนี่ทำไงเนี่ยนะฮะเพราะงั้นเราก็คงต้องกดตู้ special นี่แหละนะเอ้ยกดไปดีกดทีเผลอมา mythic ออกอยู่แล้วนะครับโอ้โหโจทาโร่โอเคตัวนี้หยุดเวลาตึงแต่จริงมันจะดีมากถ้ากูได้สปีดวากอนไงจ้า ฟ้าล้วนแล้วไง โอเคดีแม่นะฮะ10 roll แรกผ่านไปก็ต้องมี10 roll ที่2สิครับน้องๆโอ้ยมันต้องมาสักตัวหนึ่งเลยนะสปีดวากอนมันไม่น่ายากขนาดนั้นมั้ง มาฟ้าล้วนแล้ว โอ้ติดอเดปโอโจทาโร่มาอีกไอ้เหี้ยตู้นี้มันล็อกโจทาโร่แล้วไงวะกูโกรธอีกทีนึงไอ้สัตว์กูอักอั้นจาก2 EP ที่แล้วไม่ได้กูไม่ยอมเฮ้ยกูทำเงี้ยผมไม่ได้เฮ้ยไอ้ตัว เหี้ยอะไรโอ้คาคาชิมาทำเหี้ยอะไรโอ้โห epic กูสามา2ตัวไอ้สัตว์เกมกาก เฮ้ยแต่ไหนๆเรากดมาจะได้การันตี legend อยู่แล้วนะฮะก็เอาซะหน่อยนึงเฮ้ยเผื่อผมจะได้โนบาระไงเอ้ยโนบาระมันตัวตึงอยู่แล้วโอ้โหมาทำไมเนี่ย epic เอ้ยสปีดวากอนกูมาแล้วโอเค let's go bro มา10 roll สุดท้ายนะฮะ legendary ตัวอะไรก็ได้ไม่สนแต่ดีๆหน่อยก็ดีนะ นะฮะมา legend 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 ยังไม่มายัง เฮียอะไรนะกูว่าก่อนกูเก่งกว่าแล้วถ้าพูดตรงๆ <laughs> เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรเราได้สปีดวากอนมาแล้วนะฮะนี่ตัวเด็ดตัวพลิกเกมของเราเลยนะครับใน EP นี้นะครับผมเฮ้ยผมเชื่อว่าผมไม่กลัวอะไรแล้วตอนเนี้ยโอเคด่านนารูโตะใช่ไหม Hidden Sand นี่ไงเอ้ยมี Magic Town กดไปก็เละดิเฮียรอยโอเคนะฮะมา EP 3 นะครับก็ต้องด่านนารูโตะอยู่แล้วนะฮะไหนดูซิว่าเลือดมอนเท่าไหร่นะครับใน act ที่ 6 ของนารูโตะโอ้โหเลือด 66 เลยนะฮะเอ้ยสบายจังหวะนี้เราเล่นเอาแบบจบไปเลยป่ะเฮ้ยเราตึงอ่ะนี่เรามีตัวตังแล้วกูกล้ากลางไอ้สัตว์ก่อนหน้านี้เล่นแบบโอ้โหยาจกชิบหายนะฮะไม่มีตัวตังพอมีตัวตังมานี่น่าจะเริ่มเล่นง่ายแล้วนะฮะโอ้โหตังกูไม่พอวางก่อนด้วยเนี่ยไม่เป็นไรเราวางตามไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราวางกรเลยดีกว่ากรระวางตรงนี้ตัวหนึ่งเราเคลียร์พวกมอนมาใหม่เนาะ ส่วนไอ้2ตัวหลังเอาจริงๆกูพูดตรงๆเลยนะไอ้2ตัวหลังเนี่ยถ้ามึงไม่ดัดจริตแบบว่าอยากชนะเลือดบ้านเต็มเนี่ยนะฮะไอ้2ตัวแรกเนี่ยมึงปล่อยเข้าบ้านไปเลยก็ได้นะนะครับน้องๆอย่าไป act เยอะนะฮะเฮียแบบเลือดบ้านกูต้องเต็มตลอดอะไรเงี้ยนะฮะเอาแค่ผ่านก็พอแล้วนะฮะก่อนแล้วเนี่ยนะครับวางมา damage 50 กว่านะครับเนี่ยตีพวกเฮียนี่แป๊บๆก็ตายแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็ฟาร์มตังไปนะฮะ เดี๋ยวเราวาง slow ด้วยดีกว่าขาวแดงฮะโทโดโรกิเราปรับลาดไปกูวาง2ตัวด้วย ส่วนตัวนี้ปรับ first วางติดกันเลยเอาไปตีตัวหลุดตัง 3,000 นะฮะเราเอามา up speed ก่อนนะฮะชี้ step การ up แบบนี้ท่านได้แต่ใดมานะฮะจริงๆไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้นะครับน้องๆก็ลองฝึกเล่นนะสำหรับมือใหม่ผมเชื่อว่า step การ up ตังน้องๆเนี่ยอาจจะยังแบบว่ายังไม่เข้าที่นะฮะเราต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนเราจะรู้นะครับว่าแบบไหนมันต้องมา up ตัวหรือไป up ตังอะนะฮะก็ฝึกๆไปโอเคตอนนี้เป็นลาย E แล้วนะครับปรับร้านเลยนะฮะ เพราะว่าคงไม่น่าจะมีมอนรอด damage ประมาณ200แล้วนะฮะมันมีแหละนะฮะก็คือไอ้เหี้ยนี่ <laughs> เฮ้ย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 อย่าเพิ่งเข้าระยะด้วยตีพวกนี้ก่อนตีฮึบ เอ้าไอ้เหี้ยนี่รอดได้ไงวะไอ้บ้าแต่ไม่เป็นไรอ่ะบ้านกูยังไม่แตกนั่นถือว่าโอเคซึ่งตอนนี้เนี่ย นี่คือข้อเสียของการปรับลาดนะครับน้องๆเพราะว่ามันจะไม่ตีตัวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นผมจะวางกรตัวนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับผมไอ้เหี้ยตีไม่เข้าเลยสัตว์นี่คือข้อเสียนะครับของการอัพไม่เต็มมันเต็มไม่ได้อยู่แล้วไอ้เหี้ยใช้ตังค์เยอะ wave 9นะฮะเราไม่ควรจะอัพตังไปเหนือ wave 9แล้วนะครับสัก wave 10อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ต้องอัพตังแล้วนะครับเราเอามาอัพตัวดีกว่าเพราะว่ามอนมันจะเริ่มเข้มแล้วนะฮะตอนนี้นี่เลดปั๊บเป็ดของเรานะครับพี่ตีไม่ตายด้วยนี่เดี๋ยวเราปล่อยกรตัวหลังเราจัดการนะครับ โอเคเดี๋ยวตัวนี้ผมอัพเป็นเชี่ยมันลดวิมาวิหนึ่งอ่ะมันคุ้มอ่ะกูอัพไปแล้วกันตอนนี้เนี่ยกรตัวหน้าเราเริ่มไม่ไหวแล้วนะฮะเราต้อง balance ดีๆนะครับผมตอนนี้กรข้างหน้าเราใกล้เป็นขั้น circle AoE ละไอพวกเคียนี่นี่เลือด1,000เต็มที่กรของเราตัวนี้ตีประมาณ5ทีนะฮะก็น่าจะตายแล้วนะครับไหวปะวะไอ้เหี้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เฮ้ยแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่มีแพ้แน่นอนผมรับประกันว่า one take ผ่านตั้งใจเล่นดีกว่านะฮะอย่ามัวเอาฮามากไอ้นี่ตีประมาณ 2-3 ทีก็ตายแล้วนี่กูดาว6วิครับชิวไหวอยู่แล้ว โอ้แต่มันหลุดมาเยอะว่ะเฮียตัววิ่ง <laughs> ตัววิ่งเร็วทั้งนั้นเลยสัตว์ไหวไหมนะกรลูกรักลูกพ่อ ไอ้กรเอ้ยกรกูสบาย เฮ้น่าจะ easy ก็หวังว่าอย่างนั้นแหละฮะบอสโผล่มากูไม่เคยเห็น easy สักทีอะ <laughs> ไอสัตว์ตอนนี้ก็บอสมาแล้วนะฮะ wave 15นะครับผมโอ้มีตัวเลือด 5,000 นะฮะก่อนกูต้องตีเกือบ10 ทีเย็ดเคโอ้แต่ตัวนี้มัน summon นี่หว่าอุ้ยมันถือว่าวิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ยถือว่าวิ่งเร็วนะถือว่าวิ่งเร็วนะ 14,000 นี่ไอตัวนี้ใช่ตัวที่ถ้ามันแตกแล้วมันจะเปลี่ยนร่างแล้วมันก็จะเรียกลูกน้องได้อีกไหมเนี่ยอุ้ยกูว่าสนุกว่ะเชี่ยสนุกแน่นอน อ๋อทำไมมันเปลี่ยนร่างไวจังวะ เหี้ยเปลี่ยนร่างไวจังวะเหี้ยเมื่อกี้กูยังตีไม่เท่าไหร่แต่ตอนนี้มันเตรียมแล้วมึงเชื่อกูป่ะมันเตรียมแล้วมันเตรียมแล้ว ปึ๊บน่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วไอสัตว์โอ้โหตึงอยู่ตึงอยู่ผมว่านะก่อนเนี่ยปรับเป็น strongest ดีกว่าขอบคุณ donate 5 บาทนะฮะผมว่าเรา strongest รัวๆเลยดีกว่านะตรงนี้ลูกน้องเนี่ยเดี๋ยวไปเคลียร์ที่หลังไหวอยู่แล้วขอบคุณที่10 บาทนะฮะเอาเร็วฮะเร็วฮะขาวแดงหมดระยะไอ้โอ้ยพวกเคียนี่มึงบินไวใช้ได้นะเนี่ย <laughs> มึงบินไวใช้ได้นะแต่ไม่เป็นไรฮะตอนนี้เราล็อกแล้วนะฮะเราล็อกตัวที่แข็งแกร่งแข็งแรงที่สุดแต่ไม่ไงตอนนี้คือตัวที่แข็งแกร่งแข็งแรงที่สุดมันกลับไม่ใช่บอสแล้วไงเราปรับเป็นลาสไปเลยแล้วกันเนี่ยตายแล้วเนี่ยบอสไอ้เหี้ยสะสมลิ easy สบาย ไม่มอนที่เหลือเนี่ยเอาจริงปล่อยเข้าบ้านหมดปล่อยเข้าบ้านผมก็แพ้ดิไอสัตว์ <laughs> เลือกโคตรเยอะเลยเนี่ยขายหมดเลยเนี่ยเอาจริงนี่ยังมีระยะตีอยู่นะฮะดูดีๆนะฮะก่อนจะขายตัวละครนะฮะเนี่ยโหตังค์เป็นหมื่นฮะลุยดิรออะไรอ่ะ เดี๋ยววางไปดิ สบายอยู่แล้วนะครับผมนี่วางขาวแดงได้อีก2ตัว เอาอะไรไปแพ้ล่ะครับระดับนี้ แต่ถ้าตรงนี้ไม่ไหวได้กูว่าก็เครียดแล้วนะไอ้เหี้ยตังค์ไม่เหลือแล้ว <laughs> ตังค์น้อยเอ้ยแต่ผมว่าไหวอยู่แล้วสบายรู้สึกมันมากๆใช่ไหมแค่ด่านนารูโตะนี่ก็ทำคุณเสียวซ่านเหมือนกับเสียวไส้ใช่โอเควู้ฮู้สบาย easy นารูโตะแล้วอะไรวะกูจำไม่ได้แล้วอ่ะโอ้ยมารีนเหรอมารีนก่อนโอเคไปด่านต่อไปฮะมารีนฟอร์ดฮะไปแบบรวดเร็วนะครับผมไม่น่ายากอะไรเท่าไหร่ไม่ warp อ่ะกัปตันเราไม่ warp อ่ะกัปตันไม่ warp ไม่ warp เราก็ นะฮะเรียกว่าเป็นการมัดมือชก <laughs> อ่ะมารินฟอร์ดนะครับถ้าผมจำไม่ผิดในบอสตัวสุดท้ายเป็นตัวที่สามารถเปลี่ยนร่างได้ใช่ไหมไอตัวที่เน้นเปลี่ยนร่างเนี่ยผมรู้สึกว่าเราควรจะเล่นตั้งแต่ต้น map นะครับใช่ป่าวะไม่ควรจะต้นนะเล่นกลางๆดีกว่าผมว่านะประมาณนี้ประมาณนี้แต่ผมคิดว่าไหวอยู่เนี่ยเราก็ฟาร์มตังไปเลยนะครับมันก็จะมีความยากเหมือนกันนะสำหรับคนที่เล่นแล้วมีไอ้ jumper แบบนี้เพราะว่าคุณไม่มีโอกาสได้เล่นทุกๆด่านไล่มานะครับตัวละครคุณก็จะเวลต่ำนะครับมอนก็เลือดประมาณก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะจริงๆก็พอโอ้แต่2ตัวแรกนี่ก็ตึงใช้ได้นะเราจะคำนวณหาจุดที่เล่นแล้วคุ้มที่สุดนะครับก็น่าจะโซนนี้คงไม่กล้านะฮะที่จะไปวางในหลืมนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าตัวละครเราระยะมันยังไม่บ้าขนาดนั้นนะฮะโอเคนะครับตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าการเล่นมารินฟอร์ดเนี่ยสำคัญมากคือการอัพตัวตังค์นี่แหละครับยิ่งเงินเราเยอะใน late game มากเท่าไหร่นะครับก็คือจำนวนที่เราสามารถแก้ตัวกับบอสได้มากเท่านั้นนะครับเพราะผมรู้สึกว่าบอสไม่น่าจะตายในวงการโจมตีเดียวนะครับของจุด damage ของเรานะครับเพราะฉะนั้นเราน่าจะต้องมีการขายวางแบบเมื่อกี้เลยนะครับเพราะตัวละครเรายังไม่ตึงมากไงแต่ถ้าน้องๆดวงดีนะฮะสุ่มแล้วได้ตัวโกงมาตั้งแต่แรกๆเลยอะไรแบบนี้ก็ดวงดีของมึงอ่ะ เฮ้ยเราอัพตังค์แบบตึงๆเลยรอบนี้เราแบบไม่สนไม่แคร์แม่งอัพตังค์อย่างกับตัวเองมีตัว unique นะฮะ <laughs> ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับสำหรับโอ้โหโว้โว้โว้เลือด400อ้อโอหนักแล้วหนักหนักอันนี้หนักหนักข้อเลยผมบอกคุณตรงๆเลยตอนนี้400ไม่ตายง่ายๆแน่นอนตีสักทีนึงตีไหมเนี่ยเอ้าไม่ตีด้วยไอ้เหี้ยชิบหายแล้วโอเคผมว่าเราต้องอัพกรของเราแล้วนะฮะอันนี้คือเทคนิคนะฮะให้ตีทีนึงก่อนกดอัพ skill นะครับมันจะตี2ครั้งติดนะครับ เทคนิคอีกแล้วนะฮะแต่ว่าก็แลกมากับ ความเป็น เขาเรียกอะไรนะ Line AOE นะครับอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะฮะในการเคลียร์มอนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะวางกรเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งนะครับเพื่อมาเคลียร์นะครับอ่ะอัพไปขั้นหนึ่งด้วยไอ้เหี้ยเอาชัวร์ๆดีกว่าไอ้พวกนี้ปล่อยไปก็บ้านไม่แตกนะครับเนี่ยเลือดประมาณ 60-70 นะครับไอ้พวกนี้ก็เริ่มไม่หลุดแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ชิวชิวเควางขาวแดงไปอีกตัวหนึ่งนะฮะตอนนี้เราไม่ต้องกลัวแล้วฮะพวกวิ่งเร็วเลือดเยอะเนี่ยนะเพราะว่าก่อนก้อนเรา damage รุนแรงตอนนี้เราต้องรีบพยายามทำให้กรตัวนี้เนี่ยเป็น Circle AOE ให้เร็วที่สุดนะครับมันจะได้เคลียร์มอนได้ง่ายกว่านี้นิดนึงโอเคมาตอนนี้กรของเรานะฮะตีเป็น Circle AOE แล้วมารอบอสได้เลยนะฮะตอนนี้เพราะว่าแค่กรตัวนี้ของเรานะฮะจะเลือด 2,000 กว่าอะไรยังไงมาก็ชิลอยู่แล้วนะครับเราสามารถจัดการเขาได้สบายๆโอเคตอนนี้นะฮะผมปิด skip wave นะครับนะ wave 14นะครับเพราะเราจะเคลียร์มอน wave 14 ให้หมดนะครับเรามีตังค์ประมาณ10,000นะฮะและตังจาก Speed Wagon ใน wave สุดท้ายเราจะได้อีก 7,500 นะครับ กำลังตัดสินใจว่าเรา จะอัพไอตัวเฮี้ยนี่ให้มันไอนี่เลยไหม ระยะตัวนี้เยอะกว่าก่อนนิดนึงนะ เชี่ยอัพไปเหอะไอสัตว์เราเล่นเต็มที่ไปตั้งแต่ข้างหน้าเลยดีกว่าผมว่ามันจะคุ้มกว่าว่ามันเป็นจุดที่ damage เราเยอะที่สุดอะ โอเคตังเหลือนะฮะ 1,700 อีกแค่โอ้ว้าวไม่ได้ว่ะแต่ผมว่าบอสเดินช้าอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้อง slow บอสนะครับใช่ตอนแรกผมกะจะ slow บอสให้บอสมันวิ่งมาช้าๆนะครับแต่ว่าคงไม่ต้องแล้วแหละเพราะมันช้าอยู่แล้วนะฮะ คิวอยู่แล้วเนี่ยเงินเหลือๆก็เดี๋ยวเราวางงี้ ปรับลาดเนี่ยอ่ะมาตอนนี้มาละมาละมาละเข้าใกล้ระยะตีแล้วมา damage ที่แท้จริงของฉันเริ่มต้นขึ้นแล้วมึงเจอกูแน่นี่มึงมาลีนด้วยเดี๋ยวเจอกูไอ้หัวเห็ดเจอแน่กูไม่ปล่อยให้มึงรอดไปหรอกถ้าจำไม่ผิดนี่ครึ่งหลอดเปลี่ยนไหมไม่ครึ่งหลอดก็เต็มหลอดแต่เดี๋ยวดูเดี๋ยวเราดูมันใกล้จะครึ่งแล้วเนี่ยเปลี่ยนแล้วเนี่ยครึ่งหลอดเปลี่ยน โอเคโอ้ยอีก2 มือนะโอ้ยเหี้ยกากไอ้สัตว์สบายอย่างเงี้ยโอ้ยไอ้น้องเปิดปองไอ้สัตว์จริงๆมันไม่เหมือนเห็ดด้วยนะฮะมันเหมือนอะไรบางอย่างนะครับที่บางทีแล้วถ้าผมพูดไปเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะโอ้แถมไอ้ตัวนี้เป็นตัว Battle Pass ด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยแสงทองม่วงอารามเลยมึงอ่ะไหวชิว easy โอเคชนะแล้วเย้ โอ้โหได้ผลไม้2ลูกไอ้เหี้ยเจริญเจริญนะอ้าวตู้รีแล้วนี่หว่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูตู้หน่อยดิ อ้าวเหี้ยตู้ตัวเดิมเลยนี่หว่าไอสัตว์มึงรีมาทำไมเนี่ยแบบนี้โอเคนะฮะก็สำหรับ EP 3 นะฮะก็เรียกว่าค่อยไปค่อยไปแล้วกันนะฮะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนสนับสนุนผมได้ง่ายๆนะครับโดยการ donate ระหว่างผม stream นะครับหรือว่ากด Super Thanks ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมหรือจะทำเชี่ยอะไรก็ได้นะครับสมัครสมาชิกก็ได้นะหรือจะเสื้อ unique ของเรานะครับชัวร์อยู่แล้วตัวละ18 Robux นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เจอในคลิปต่อไปผมว่าคลิปต่อไปนี่น่าจะหนุกละโอเคป้าวันนี้นะฮะขอนี่กูขอเกาะไข่คนมี unique นะ <laughs> ผมอยากมี unique แบบพี่บ้างอะครับพี่สนใจผมหน่อย